สวัสดีครับ โคกหนองนาหมู่สองตำบลหนองปลาไหล วันนี้จะมาพามาทัวร์โคกหนองนา สู้กับแล้งเนาะโอ้โหเดือนกุมภาวันนี้วันที่หนึ่งกุมภา แล้งอย่างแล้งเลยครับปีนี้ อุโมงค์ต้นไม้อุโมงค์ต้นไม้ยังสวยอยู่ ยังมีความเย็นยังมีความชุ่มชื่นอยู่ โอ้สวยงามอยู่ครับ เป็นอุโมงค์เป็นทางเข้าไปเลย สวยงามสวยงาม โอ้ย เข้ามาแล้วเย็นชื่นเลย ไม่ถึงกับร้อนเนาะ ก็ถือว่าได้ใบครับใบของต้นก้ามปู หล่นเต็มเลยเป็นปุ๋ยต่อไป บริเวณ โคกหนองนา ก็ถือว่าช่วงนี้แล้งเลยนะครับแล้ง ต้นหญ้าตาย ก็ถือว่าได้เป็นฟางห่มดินเนาะ หญ้านี้เหี่ยวแห้งติดดินไปเลย ส่วนหญ้าแฝกนี้ยังเขียวอยู่เพราะว่าเรารดน้ำทุกวัน ไม่รดน้ำเดี๋ยวยืนต้นตาย กล้วยโอ้หลอดหลอดหลอดมะพร้าวอย่างงามเลย ต้นสะเดาโอ้สุดยอด ต้นสะเดางามมะพร้าวงาม กามปูใช้ได้แต่หญ้าไม่เหลือ หญ้าติดดินนี่เรียบร้อยเลยกล้วยก็งาม หน้าแล้งอย่างนี้ เราห่มดิน แล้วก็รดน้ำพอดีได้ไก่มาพรวนดินให้เออก็ยังชั่ว ส่วนมะม่วงโอ้โห ต้นนี้ยังงามเฮ้ย ยังงามยังงาม เห็นเห็นก็คือลูกเป็นพวง <laughs> มีแค่เนี้ยโอ้ยมีได้เนาะ เป็นดอกตั้งเยอะมีลูกแค่กระจึงหนึ่ง ประมาณเท่าไหร่ หนึ่งสองเอาหล่นละหนึ่งสองสาม สี่ลูก ก็ ก็ถือว่าถือว่าโชคดียังได้กินสี่ลูก ส่วนมะม่วงอยู่ข้างในเนาะ อุ้ยดอกงาม แล้วต้นก็งามด้วย ส่วนอีกต้นหนึ่ง โอ้โหต้นนี้ ดอกเยอะด้วยเฮ้ยดอกเยอะดอกเยอะ งามด้วยดอกเยอะด้วยไม่รู้จะติดหรือเปล่า แต่ติดลูกเขียวๆเต็มเลย อุ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ถ้าเกิดไม่หล่นเสียก่อนนะไอ้ลูกเขียวๆเต็มเลยเฮ้ยโอ้ สวยสวยสวย ไอ้ไอ้ดอกชุดแรกอะไม่ค่อยติดเลยไม่ติดเลยมั้งเนี่ยเออชุดแรกไม่ติดเลย แต่ดอกชุดใหม่นี้โอ้โห มีลูกให้เห็นแล้ว ถ้าเกิดไม่หล่นซะก่อนเนาะ นี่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  <laughs> มีลูกให้เห็นแล้ว โอ้ย ก็เช่นเดียวกัน ห่ม ห่มดิน แต่ไก่มาพรวนดินให้ อ่ะ ก็ไม่เป็นไร ก็พึ่งพาอาศัยกัน คันได้กินแมลง เราก็ได้คนมาพรวนดิน ไก่มาพรวนดินเนาะ มา มาม่วงพันเตี้ย โหเตี้ยมากเลยเนี่ย ผมยืนอยู่ประมาณเอวผม ก็มีดอกแล้วปีนี้จะติดหรือเปล่า ไม่รู้ ถ้าเกิดติดนี่ถือว่าพันเตี้ยมาก ประมาณเอวผม เออ ประมาณเพียงเอวร้อย ประมาณร้อยเซน หนึ่งเมตร อุ้ย ถ้าเกิดมันขึ้นนะ แสดงว่าปลูก ปลูกมะม่วงต้นไม่ต้องสูงก็เป็นลูกได้เลย ต้องนี่เลย ฝรั่ง ฝรั่งกิมจูบนโคกหนองนา โอ้โห ดกมาก ดกมากๆ กิ่งหักแน่นอน ดกอย่างนี้ ลักษณะการห่อ บอกเทคนิคเลย ไม่ห่วงเนาะ พลิกถุง เอาข้างในมาห่อ เอาข้างในอยู่ข้างนอก เอาข้างนอกอยู่ข้างใน พลิกเลยแล้วขยี้ขยี้ มันจะเป็น เป็นฟูๆอย่างนี้ เสร็จแล้วอะไรนะ ลูกมันก็จะไม่สัมผัสกับถุง แล้วก็จะไม่เสีย ผิวจะดี เป็นเทคนิคที่ ที่ ที่เจอไม่กี่วันนี้เนาะ ลองห่อดูแล้ว เออ มันได้ผลนะ เพราะว่าก่อนนั้นนั้นขยี้ขยี้ ชุดหลังมานี้ไม่ค่อยเสียเลย แทบจะไม่เสียเลย ชุดแรกๆเสียค่อนข้างจะเยอะ อ้าว ก็ถือว่าเป็นเทคนิคหนึ่งเนาะ กลับด้านแล้วขยี้ถุง แล้วก็ห่อ จะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ทำให้เราประหยัดต้นทุน เรื่องของถุงได้ไปเยอะเลย ส้มโอ แน่นอนครับ ส้มโอต้นนี้ ได้กินลูกไปแล้วหนึ่ง หนึ่งลูกเนาะ โอ้ย ส้มโอสวย รู้สึกว่าจะมีดอกนะ ไม่รู้จะติดหรือเปล่า แล้วต้นกล้วย โอ้โห กล้วยต้นนี้ กอนี้ งามงามงาม อาจจะเหี่ยวบ้างด้วยแสงแดดเนาะ ส้มโออีกต้นหนึ่ง อุ้ย ต้นนี้เพิ่งกินไป อร่อย อร่อย หวานเลย แต่ต้นไม่สูงแต่เป็นลูกแล้ว กล้วยก็เช่นเดียวกัน โอ้ สุดๆ ไม่ถึงกับแย่เนาะ แต่ แต่หญ้านี้ไม่เหลือเลยนะ หญ้านี้แห้งไปหมดเลย ขนุน ขนุนนี้เป็นขนุนปลูกเม็ดเนาะ เออ แล้วก็รอด เพราะว่าขนุนที่ซื้อมาราคาสูงๆหน่อย ไม่รอดเลย แต่เอาเม็ดมาปลูกแล้วก็เพาะไว้ที่บ้าน ปรากฏว่าเอามาปลูกรอดเลย สุดยอดครับ สะเดามันครับ สะเดามัน กินไปแล้วครับมันจริงแต่พอดอกมันเนาะ แต่ก็มีขมติดบ้างไม่ใช่ว่ามันแบบมันอร่อยเนาะ ไม่ใช่มันเหมือนมะม่วงมันก็ถือว่ามันอร่อยอยู่ ก็มีขมนิดนึง ใช้ได้ใช้ได้ ฝรั่งบนโคกต้นนี้ปีนี้ได้กินแล้วโอ้โหดูดิ หลายลูกเลย ห้าลูกอ่าประมาณห้าลูกต้นนี้ เป็นเขาเรียกว่าเป็นครั้งแรกเนาะ แต่กินแล้วครับปลูกแค่ไม่ถึงปี ฝรั่งได้กินไวมากๆต้นหมากครับงามเลยอะต้นหมาก เอาไว้สำหรับที่จะเอาไว้เคี้ยวเนาะ เอองามงามงาม กระท้อนปุยฝ้ายอย่างงาม โอ้ยงามใช้ได้เลย รอดรอดรอดแน่นอน ภาพรวมๆโคกหนองนาต้นไม้ก็ยังรอดอยู่ แต่หญ้าไม่ว่าจะเป็นหญ้าแฝกก็ดีหรือหญ้าข้างๆนี้ ไม่น่าจะรอดแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นคุมดินไปแล้วนะครับเป็นฟางคุมดินไปเลย เหี่ยวแห้งไปเลย โดยสภาพรอบๆแล้วต้นไม้ของเราเริ่มโต จากปีที่แล้วนี่ไม่มีต้นไม้เลยปีนี้ต้นไม้เราเริ่มโตเออ วันแรกที่ปลูกเป็นที่ล้นๆไม่มีอะไรเลย นี่ปีที่สองเนาะ ปีที่สองเข้าปีที่สามถือว่าดีขึ้นเลย โคกหนองนาหมู่สองครับสภาพดีขึ้นดีขึ้นสวัสดีครับ